มันก็บ่ได้เฮ็ดได้ล่ะ
ติ ฟอนบ่
ตัดซ้ำนี่ซ้ำนี่
อืม
เครื่องหนึงแต่ว่าไม้รุ่นนี้ประมาณรุ่นนี้
อืม อืม เออ รุ่นนั้น
ไม้แนวนี้มัน บ่แม่นอุปกรณ์ก่อสร้างเนาะ
แม่น
อีกสองมือก็เก็บได้ตัวนี้
อันนี้น่ะ
ครับ เป็น เขาเอิ้นว่าเป็นรายได้เสริม
อ๋อ อันนี้มันอุ่นๆอยู่บ่นี่ฮึมาเติมเรื่อยๆ
บ่กำลังดับบ้างสองมือนี่แหละ
อ๋อ อันนี้ดับแล้วบ่
ดับแล้ว
ดับแล้วก็รอเคลียร์ออก
รอให้มันเย็น
อ๋อ รอเย็นก็เอาออก
รออีกสามสี่มื้อ
สามสี่มื้อ แล้วก็ปุใหม่เด้อติ
มันนี่ก็เอาไงบ่ปูแล้ว
เอาขุดแตะหลุมออก
อุดทางหน้ามันออกแล้วก็ไปเก็บเอาทาน
เคาะ อ๋อ อ๋อ
แล้วก็เอาไม้ยัดใส่อีก
อ๋อ ที่ทุกเที่ยมันพังกันบ่
คิด ฮะ
มันพังกันบ่ที่เฮ็ดใหม่
แมนมันตั้ง บัดนี้บ่ยากกับบัดนี้
อันนี้ก็ดินผสมน้ำธรรมดานี่แม่นบ่
แมน
โอ้ เบิ่งพี่น้อง
อันนี้เขาเอิ้นว่าอุดห้อยหัวมัน
ติ ความสูงเท่าใดนี่ เลิกเท่าใดนี่
เลิกประมาณ ผมหัวประมาณเมตรแปดสิบ
เมตรแปดสิบ
ตัวนี้กว้างเมตร สี่สิบ
กว้างสี่สิบ เบิ่งเพิ่นพี่น้อง เพิ่นเอาดินหม้องนี้
สิเฮ็ดอันนี้สิเฮ็ดอัน
ดินหม้องนี้มาเฮ็ด
สิเฮ็ดเป็นแหล่งเรียนรู้ให้
ติดป้ายเลยเนาะ
เฮ็ดเป็นแหล่งเรียนรู้ให้คน บ่มีอาชีพมาเฮ็ดเอา
อันนี้แล้วเหรอบ่
แล้วแล้ว
ติ เดี๋ยวเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานเด้อพี่น้อง
ไปเฮ็ดงานแล้ว
ตอนบ่ายเพิ่นก็ไปขนไม้โอ้ งานเพิ่นหลายคัก
เงินเดือนบ่พอใส่เนาะ
เงินเดือนพอใช้พะนะ เป็นท่านรองทำไมเงินเดือนไม่พอใช้ล่ะคะ
เงินเดือนสองหมื่นกว่าบาทบ่พอใส่ใส่แต่ซอง
ใส่แต่ซองติงานหลายหด
ต้องมาหารายได้เสริม
แต่งงานก็ดุ บวชก็ดุติ
เมื่อวานก็หาร้อยแล้ว
ตายก็ดุติ
เฮ็ดไปสั่นละอันคนมักแนวนี้เนาะ
แม่น
มันอยู่ใกล้บ้านแล้วมันมีเวลาว่างๆเขาก็มาเล่น จงไว้อีกประมาณสามสี่มื้อให้มันเย็น คือสิบมื้อได้เงินเทื่อนึง
สิบมื้อได้เงินเที่ยหนึ่ง
อืม
อันพูดแม่นสิได้หลายกว่าห้าพันอยู่ อันใหญ่
ตัวนี้ก็สิได้อยู่ประมาณสี่สิบสอบ
สี่สิบสอบ
สอบละสองร้อย
สอบละสองร้อย
ก็สิมาเจ็ดแปดพันนั่นแหละย่างบ่ได้
ยังบ่ได้ พุ่นน่ะยังบ่ได้เพิ่น
ตัวตัวนี้เฮ็ดได้ก็ได้ห้าพัน
อืม อันน้อยนี่แม่นบ่
อันน้อย แต่ว่ามันเลิกเชียงแอวคนนี้ล่ะ
เลิกเครื่องเอว อันนั้นท่วมหัว
อันนั้นชม
เห็นหยัดใส่อยู่เหมือนนั้นเต็มไปแน่นแน่นเป็นจักตันวุนี่จะว่าจักตัน
ประมาณ ประมาณสี่ตันเกือบห้าตันนั่นแหละเตานั่น
โอ้ ในนี่ประมาณสี่ตันหาตันเหมือนได้พี่น้อง
อืม
เก็บออกมาก็ได้เจ็ดแปดพันเหมือนเนาะ
แม่น
ขายกระสอบละสองร้อย
สองร้อยกระสอบน้อยก็ยี่สิบห้าบาทราคาส่ง
กระ กระแสกระสอบน้อย
ถุงน้อยถุงน้อย
น้อยๆถุงน้อยๆเห็นบ่ นี่นะ
แม่น
เบิดนี่นะได้สองสามเตา
แม่น
โอ้หลายเด้นี่ หลายคักได้นี่ เศษมันก็เป็นปุ๋ยอีกเนาะ
เดี๋ยวมันก็ไปไว้น้ำต้นไม้กันแล้วเป็นปุ๋ย
มีแต่แนวใดๆเนาะ
ที่นาก็สิได้ขายบักเสียบแล้ว ทางล่างพุ่นขาวเต็มอยู่พุ่นป้าบักซีดาเด่น
โอ้ย พุ่นน่ะ ใส่
ห่ออยู่พุ่น
พูนน่ะ
พูน
อู้ขาวจากภาคพี่น้องป้าบักซีดา
ซีดาลอยก็ต้น
บักเขียบก็มี สีดาร้อยต้นฟะดะสีดานี่คืออะไรหมากฝรั่งบ่ อู้หลายเติบเลยนี่เนาะ ปาด
มันอยู่ใกล้บ้านก็เลยเฮ็ดไปสั่นล่ะ
พูดน่ะว่าขายแต่เพิ่นเมืองกล้วยเพิ่นพี่น้อง ปีบ่มีเนาะ